สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ วันก่อนเนี่ยผมใช้น้ำมะพร้าวในการที่จะทำเป็นน้ำหมักนะครับ แล้วก็กะลาเนี่ยมันเหลือดีกว่าทิ้งไปดูครับว่าผมจะทำประโยชน์อะไรจากกะลามะพร้าวไปชมด้วยกันเลยครับ และนี่ก็คือกะลามะพร้าวที่เมื่อวานนี้นะครับ ผมใช้น้ำเนี่ยเอาไปหมักเป็นน้ำหมักแล้วก็เนื้อผมขูดกินเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้ผมจะเอามาทำเป็นกระถางปลูกนะครับ แล้วก็นี่คือต้นกวักมรกตครับที่ผมปักชำด้วยต้นครับ เอาต้นเนี่ยมาเสียบลงไปในดิน ไม่รู้ว่ามันจะเกิดรากหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่ามันจะเกิดราก และเดี๋ยวผมจะย้ายมาลงที่กะลามะพร้าวนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมจะเจาะรูที่ข้างล่างนี่ก่อน เพื่อที่จะเป็นที่ระบายน้ำครับ ถ้าสมมติเราไม่เจาะรูกะลามะพร้าวเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับแอ่งน้ำครับทำให้ต้นกวักมรกตเนี่ยมันจะเน่าได้นะครับ ผมเจาะสามรูเลยครับนี่ เพื่อที่จะระบายน้ำนะครับ มะพร้าวเนี่ยเป็นมะพร้าวอ่อนก็เลยเจาะง่ายครับ เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้ผมก็จะใส่ดินลงไปครับ ดินที่ผมจะใส่ลงไปนี้ คือดินที่ผมผสมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมผสมเองครับ อัตราส่วนคือดินสองส่วน แกลบดำหนึ่งส่วน แกลบดิบหนึ่งส่วน แล้วก็ถ่านบดอีกหนึ่งส่วนครับ เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้มาลุ้นกันครับว่ากวักมรกตที่ผมปักชำลงไปเนี่ยมันจะเกิดรากหรือเปล่า ลุ้นกันเลยครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่า เดี๋ยวค่อยๆแงะขึ้นมานะครับ ค่อยๆงัดขึ้นมา โอ้ นี่ไงครับ ว้าว มีรากด้วยครับ โอเคเลย ผมใช้ต้นกวักมรกตเนี่ยเสียบลงไปในดินเฉยๆนะครับ แล้วก็รดน้ำทุกวันครับ มันก็เกิดขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวจะใส่ลงไปในกระถางที่เป็นกะลามะพร้าวนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ารากเขาจะช้ำนะครับ เพราะว่ากวักมรกตเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกง่ายครับ ผมลองเอาใบมาปลูกมันก็โอเคใช้ได้เลย คราวนี้ผมก็ปิดด้วยดินปลูกอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เขาแน่นๆหน่อย แล้วผมก็รดน้ำเพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะเอาไปโชว์ได้เลยครับ นี่วิธีการทำแบบง่ายๆเลยครับกะลามะพร้าวบางคนอาจจะทิ้งนะครับ แต่สำหรับผมผมก็ว่ามันสวยดีนะครับทำแบบนี้ นี่รอให้มันโตขึ้นมา เราจะได้เชยชมครับ ดีกว่าทิ้งครับกะลามะพร้าวแบบนี้ทำเป็นกระถางดอกไม้สวยเลยครับ บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่มีค่าสำหรับบางคน แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะมีค่าสำหรับบางคนก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ